เดี๋ยวเราจะได้เรียนกันเราตอนนี้เรากำลังเป็นภาษาอังกฤษแบบเลือนลางกันอยู่นะครับเพราะว่าเราต้องเรียนให้มันครบทุกอย่างแล้วเรารู้สึกว่าต่อไปมันจะปิดรูโหว่ได้เองมันจะปิดรูโหว่ได้นะครับรูโหว่ต่างๆที่เราคิดว่าเราไม่ได้มันจะปิดไปเองนะครับ เราอย่าเพิ่งใจร้อนเรียนภาษาอังกฤษนะครับอย่าเพิ่งใจร้อนเนาะ วันนี้มันถือว่ามันเป็นอะไรที่ครูว่า มันเริ่มสนุกไหมวันนี้มันเริ่มสนุกไหมคุณกายมันเริ่มอาการนำไปใช้ไหมมันเป็นการนำไปใช้ได้ไหม วันนี้
เข้า ได้ค่ะถ้าฝึกมากๆเข้าใจมากเข้าใจก็คิดว่า มันจะไปได้ดีค่ะ
เออนั่นแหละเอามันเนี่ยที่ฟังมาเป็นยังไงถ้าที่ฟังที่ผ่านมานั่งฟังทั้งวันทั้งคืนเป็นยังไงมันพอเข้าหัวบ้างไหมเอาแค่เข้าหัวรู้เรื่องบ้างไหม
เข้าค่ะเข้ายังไงก็เข้า
โอ้ครูดีใจจัง ครูดีใจนะนี่ ใช่ไหมมันรู้บ้างขึ้นเยอะๆจากที่ไม่รู้ใช่ไหมมันรู้ขึ้นเยอะไหมคุณกาย
รู้ขึ้นเยอะเลยค่ะ
อืม
เวลี่เวลี่กดเลย
อื
นี่
มสุดยอดสุดยอด พยายามเอาโอกาสมาให้ได้ นี่แหละมันคือโอกาสถ้าเราไม่มันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆหรอก แต่ถ้ามันพอเรียนได้เราก็มุ่งมั่นตั้งใจไปอีกสักพักมันก็เป็นมรรคเป็นผลนะครับเป็นมรรคเป็นผลนะมันก็เป็นอย่างนั้นแหละนะครับ คำว่าเป็นมรรคเป็นผลมันก็จะมาจากความพยายามของเรานี่แหละความพยายามในวิธีที่คิดว่ามันใช่แล้วแหละอ่ะประมาณนี้เอาสู้อะไรอย่างเงี้ย มันก็เรียนมาในระบบโรงเรียนตั้งนานแล้วก็เห็นพูดได้สักทีเหมือนคุณนิชาว่าแหละหนูก็อ่านหนูก็จำกับเขามาตลอดใช่ไหม หลักสูตรของเรามันต่างจากที่คุณนิชาเรียนมามันเป็นยังไงครับคุณนิชา
คือ มันไม่ต้องไปเน้นว่าถูกหรือผิดอะค่ะครูแค่แบบว่าสามารถใช้ได้อะค่ะ เอาที่แบบไปใช้ได้ก่อนแล้วแบบถูกผิดมัน
อืม
น่าจะ พัฒนาต่อได้ค่ะ
เออนั่นแหละ
แต่ถ้าแบบเอาหลักมาเลยเอาวิชาการมาเลยนี่มันจะไม่อยากเรียนมันจะไม่อยากจำค่ะจำมันก็ลืมแต่อันนี้เลยมันเป็นเรื่องราวเป็น story ที่เราสามารถจะเอาไปเล่าเอาไปใช้ได้ มันก็ทำให้เราอยากต่อยอดที่แบบว่าอยากให้มันเก่งขึ้นอยากให้มันถูกต้อง
อืม ที่ว่าน่าจะไปได้ขึ้นเรื่อยๆเออใช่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 เห็นไหมคือมันเห็นทิศทางเนาะมันเห็นทิศทางว่าเราจะพอไปต่อของเราได้ถ้าเราแบบเรามุ่งมั่นพัฒนาไปอย่างเงี้ยพัฒนาตัวเองไปอย่างเงี้ยฝึกฝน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 นะครูโทนี่ตอนแรกเรื่องพวกนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
อาจารย์
จำไม่ได้สักอย่างนะครูโทนี่ไม่รู้เรื่องเลยนะครับตอนนี้ว่ามาเลยครูโทนี่พูดได้หมดละอืม
อาจารย์
ครับ
ว่าอาจารย์ใช้ได้ในการปฏิบัติจริงอะค่ะคือใช้ไปฝึกจริงได้เลยพูดจริงได้เลยมันไม่เหมือนกับ
ใช่
เรียนทั่วๆไป เรียนทั่วๆไปมันต้อง
อืม มันไกลไป
กิริยา
เออมันออกนอกไป
ความชอบ
พอจะมาทำเองเขาเข้าใจว่าเราทำเป็นไงเราเรียนเหมือนเราเข้าใจเขาพอจะให้เรามาสร้างประโยคต่างๆพูดให้มันต่อเนื่องเองเราพูดไม่เป็นนะถ้าเราไม่
ก็เลย
train กันนี่แหละเขาลืมไปคนที่สอนภาษาอังกฤษลืมไปซัดแต่ grammar นั่นนี่ให้กว้างๆไกลๆและไม่รู้ว่าแม้แต่จะจับประโยคพูดเขายังยากเลยคุณทำไมไม่อธิบายการใช้ประโยคเขาไปเลย การใช้ประโยคใช้คำให้เขาหาจับคำมายัดใส่เอาถ้าเขาไม่พูดแบงค์เขาก็ไปพูดอย่างอื่นเอาไปพูด hospital เอาเขาจะไปพูด my home ไปเราก็ถัดไปสิ สถานีน้ำมันมันจะไม่พูดเหรอพวกแบบนี้ มันจะไม่พูดเหรออยู่ที่ไหนยังไง I come by เนี่ย I come by คือฉันแวะ the PTT station on my way home ในทางกลับบ้านของฉัน on my way home คือทางกลับบ้านของฉัน on my way working คือทางไปทำงานนะครับคือ I come by คือแวะนะ come by
My way
I drop by I come by come แปลว่ามาเนี่ย come by แปลว่าแวะ the market to buy เพื่อที่จะซื้อ dinner food dinner for food for dinner อาหารเย็นนะครับอาหารเย็นเห็นไหม at the market on my way home ในทางกลับบ้านนะครับในทางกลับบ้าน ซึ่ง
My way
เราบอกว่า I แบบว่าตอนนี้ now my parent wait for me กำลังคอยฉัน to have dinner with me จะทานอาหารกับฉันอาหารเย็นกับฉันที่บ้าน at home in half hour ประมาณครึ่งชั่วโมง ก็จะ I will get my home ฉันก็จะถึงบ้าน I gonna call to tell my parent first ฉันจะโทรบอกพ่อแม่ฉันก่อนว่า now I am at the market to buy some food อยากกินอะไรบอกมากำลังซื้ออยู่โทรหาแม่ ก็ว่าไป for dinner นะครับเราก็ต้องรู้ breakfast อาหารเช้า lunch อาหารเที่ยง dinner อาหารเย็น at home with my parent กับพ่อแม่ของฉัน my parents at home my family at home ครอบครัวแล้วก็จะได้เรียนครอบครัวอีกเราจะต้องเรียนขยายอีกเยอะนะเนี่ยมันไม่ใช่ว่าครูโทนี่จะปล่อยแค่ศัพท์พวกนี้เราต้องมาเรียนเรื่องทายาททั้งหมดเราต้องเรียนหมดสถานที่ต่างๆต้องเรียนใหม่หมดนะ การจราจรต้องไล่กันใหม่นะมันยังไม่ได้เรียนนะการจราจร รถไปยังไง ตึกไหนข้าม2ตึก3ตึก3บล็อก4บล็อกมันต้องไล่กันหมด นะครับ เนี่ย มันจะทำให้เห็นภาพมากภาษาอังกฤษมันก็ไม่ได้ง่ายแหละแต่ว่าถ้าเราเรียนได้ทำไมเราไม่พยายามกันล่ะให้เวลามันสิให้เวลามันสิ ลองดูสิว่าถ้าพูดอังกฤษได้ชีวิตมันจะเปลี่ยนไปยังไงลองดูสิ อ๋อที่ผ่านมาอังกฤษไม่ได้มันก็ชีวิตมันก็อยู่ที่เดิมเห็นปะเผื่อพูดอังกฤษได้ชีวิตมันจะเปลี่ยนอะไรบ้างบางครั้งมันต้องขอบคุณตัวเองด้วยซ้ำนะที่เราทำค่อยๆทำได้อะ ต้องขอบคุณตัวเองนะแล้วคุณเรียนก็ไม่ได้แบกได้หามมากเนี่ยมีวิดีโอให้นอนฟังปิดไฟนอนฟังก็ยังได้พูดตามไปดูดาวไปพร้อม คิดถึงผู้บ่าวไปพร้อม ผสมผสานไปได้ทุกอย่างเลยทำไปสิใช่ไหมคุณแก้วมันทำได้นะผมว่า ชีวิตจะได้เปลี่ยนนะครับชีวิตจะได้เปลี่ยนไปและจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีหลังจากมีภาษาอังกฤษ ที่เราพร้อมที่จะใช้สอยมัน ในแบบไม่ใช่ภาวะไหนก็ช่างพูดในทุกสถานการณ์แหละนะแล้วต่อไปคุณโทนี่ก็จะพาไปนะครับ take taxi อย่างเงี้ย take ไม่ใช่ use taxi นะเขาไม่ใช้ use taxi ไม่ใช่ใช้แท็กซี่นะ take taxi take motorcycle service take bus take van รถตู้ take the train รถไฟ sky train subway รถใต้ดิน take อะไรเราจะใช้อะไร airplane สนามบินเครื่องบินคุณจะ take อะไรใช้อะไรคุณใช้ นะครับเนี่ยต้องฝึกนะครับฝึกไปนะครับ นะ วันนี้ถือว่าได้เยอะอยู่นะครูโทนี่ว่าได้เยอะไหมคุณจุลีวันนี้ได้เยอะไหมครับ
เยอะค่ะ เยอะมากเลยค่ะ
นั่นแหละที่เยอะมากผมไม่กลัวนะเพราะอะไรเรามีวิดีโอเราจะแกะทีละ20 นาทีฟังสัก3
ใช่ค่ะ
อาทิตย์เราก็จะเป็นอะไรอ่ะเราจะเป็นอะไรไม่ใช่ไปเรียนสดต่อหน้าสถาบันหลังจากออกมาแล้วสะดุดล้มก้อนหินลืมแล้วไปไม่ได้แล้วอยู่ที่ไหนมันจะไปทวนอะไรจะไปได้อะไรมันไม่ได้
เติม
ถูกไหม ไม่ได้ นะ สู้วิดีโอเราก็ออกจะชัดเจนเสียงครูโทนี่ชัดไหมในวิดีโอย้อนหลังเราอ่ะ
ชัดค่ะชัด
เราไปกลัวอะไรฟังมันทั้งวันทั้งคืนน่ะ
ฟังทุกวันเลยค่ะ
ใช่เห็นไหมนี่คุณกายจะเป็นเร็วเนี่ยคุณกายเขาใจรักแล้วตรงนี้เขารู้แล้วว่าเขาจะทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆเขารู้ทิศทางไงเนี่ยเห็นไหม
เพราะมีคนกำหนดให้3 เดือน
กำหนดให้ก็ช่างเอาให้มันเขาเห็นเลย3 เดือนเอาให้เขาเห็นเลย3 เดือนเอามันทุกวันน่ะนะ มันจะไม่ได้ พูดเอาหลักๆก่อนที่จะพอได้ไปไปนั่นไปนี่พอได้พูดได้นี่หลักๆมันใหญ่มันเยอะแล้วนี่ใหญ่โตแล้ว คอร์สครูโทนี่คอร์สนี้มันพูดได้ทุกเรื่องแล้วครับมันพูดได้หมดแล้วครับ มันพูดได้หมดแล้วนะ คุณกายก็ไม่ต้องกังวลมากใน3 เดือนก็จะไปนับแต่3 เดือนนับว่าสนุกทุกวันอย่าไปนับว่า3 เดือนนี่กูจะได้ไหมไม่นับแบบนั้น
ไม่นับเลยไม่นับค่ะมันจะนั่นตัวเองเกินไป
เอาแค่สนุกทุกวัน
อืม
เอามีเวลาก็ฟังไปไม่ต้องไปมากมายหรอกเดี๋ยวมันก็เข้าหัวเองหรอกภาษาอังกฤษเราไม่ได้บังคับมันเข้าหรอกเราอยู่กับมันบ่อยๆมันก็เขาเรียกว่ากลืนเป็นสิ่งเดียวกับเรา
ค่ะ
มันจะกลืนเป็นสิ่งเดียวกับเรานะมันจะกลืนเป็นสิ่งเดียวกับเราเชื่อครูตัวนี้ นะครับแต่ก่อนมันไม่กลืนแล้วพอเราไปเรียนอย่างอื่นเนาะไปเรียนเติมเอสเติมอะไรไปเรียนเติมนั่นเติมนี่พอจะพูดเติมไปไหนอะมันคิดไม่ออกเติมเก่งมากสุดท้ายตอนพูดไม่รู้จะเอาอะไรออกมาไม่รู้สักอย่าง นะนี่คุณจิติมาก็เข้าใจแล้วคุณจิติมาคิดว่ารอดไหมคุณจิติมารอดไหมครับจะรอดไหม
น่าจะรอด น่าจะรอดเดี๋ยวจะลองไปฝึก ว่าเขาเข้าใจเราไหม
ใช่พูดตามจังหวะที่ครูโทนี่บอกนี่แหละไปเลยทำไมเขาจะไม่เข้าใจขนาดนี้ครูโทนี่ก็ไปลองมาทุกโลกแล้ว
ค่ะ
ทุกส่วนของโลกแล้วมันก็ได้อยู่ครูโทนี่ไปลองมาฝรั่งก็อยู่ในเพจครูก็น้อยที่ไหนอ่ะมาจากหลายๆที่ก็คุยกันอยู่ก็รู้สื่อสารกันได้ ก็มาไม่ใช่น้อยนะ อ่ะสู้ๆเดี๋ยวเราเจอกัน